บทที่เจ็ดสิบเจ็ด ไฟเขี้ยวเสือลอบมองดูคนพูดด้วยสายตาตัดพ้อ แต่เธอแสร้งทำเป็นไม่แลเห็นเสีย เพลิงคิดว่าหาได้ไหมคะที่ฝีมือดีๆแบบนี้ รินอยากได้ลวดลายแบบเดียวกันของคุณหมอแต่เป็นตัว อา ค่ะ ไอรีนแจ้งความประสงค์กับสามีอย่างอ่อนหวาน แล้วก็หันมาถามแพรทองว่า คุณหมอคงไม่ว่าอะไรนะคะถ้าฉันจะขอเลียนแบบ ไม่หรอกค่ะ และผมจะลองสืบถามใครๆว่าช่างที่ไหนมีฝีมือดี เขาตอบอย่างเอาใจแต่มีอะไรบางอย่างบอกให้แพรทองรู้ว่าเขาไม่ต้องการให้ภรรยาของเขาทำเข็มกลัดแบบเดียวกับที่เขาทำให้เธอ เพลิงอย่าลืมนะคะ สามีก้มศีรษะรับ ไอรีนค่อยๆวางเข็มกลัดนั้นไว้ในกล่องตามเดิมแล้วก็ส่งให้คุณหมอของเธอ คุณหมอจะกลัดเหรือคะ เปล่าค่ะ ปฏิเสธเบาๆและจำต้องรับมาเก็บไว้ตามเดิม ไฟฉลาดมีวิธีทำให้เธอต้องเก็บของขวัญของเขาไว้อีก ถึงอย่างไรฉันก็ต้องหาทางคืนเขาไปให้ได้ หญิงสาวไม่ยอมละเลิกความตั้งใจเดิม ค่ำวันนั้นแพรทองได้กลับบ้านพร้อมกับอัคคนิรุธเพราะเขาได้ไปรับเธอที่บ้านของไอรีน เมื่อหนุ่มสาวทั้งสองกลับมาปรากฏว่าวันนี้อายุธได้ฝ่ายเป็นฝ่ายกลับมาถึงก่อนเขาอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วและนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องพักผ่อน แพรทองจึงรีบเดินผ่านไปไม่อยากพูดจาปราศัยด้วย ดูเหมือนอายุธจะอ่านความรู้สึกของหญิงสาวที่เขารักออก จึงเต็มไปด้วยความแค้นเคืองและน้อยใจระคนกัน ฮึ ทำเป็นไม่พูดจาทักทายเดี๋ยวเถิดเธอจะต้องวิ่งเล่นมาหาพี่แพรทอง พอพอกลับขึ้นไปบนห้องพักอาบน้ำอาบท่าเสร็จ แพรทองก็นึกถึงลูกแมวสีสวาทของเธอขึ้นได้จึงส่งเสียงเรียกแต่ไม่มีเสียงเรียกตอบเธอจึงจัดแจงสอบถามเด็กรับใช้ซึ่งในที่สุดก็ได้ความว่า เมื่อเย็นนี้ดิฉันเห็นคุณอายุธอุ้มเล่นอยู่นี่คะ คุณยุทธอุ้มเล่น ทวนคำให้แน่ใจ ค่ะ วันนี้คุณอายุธกลับมาแต่เย็นเชียวหรือ ค่ะกลับมาตั้งแต่ยังไม่ถึงสี่โมงพอห้าโมงเศษๆเธอก็ออกไปอีกและกลับมาถึงก่อนคุณแพรสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้กระมังคะ เด็กรับใช้รีบรายงานอย่างละเอียดละออแพรทองพยักหน้ารับรู้แล้วก็รีบผละไปพบอายุธทันทีเพราะบังเกิดความสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง เมื่อแพรทองไปถึงห้องพักผ่อนก็พบว่าอายุธยังคงนั่งอยู่ภายในห้องนั้น ความจริงเขารู้นานแล้วว่าแพรทองเข้ามาพบเขา แต่แกล้งนั่งอ่านหนังสือเสียเฉยๆ พี่ยุทธคะ หญิงสาวเรียกเสียงหนัก เขาค่อยๆลดหนังสือลงต่ำอย่างเสียไม่ได้ อ๋อ แพร มีธุระอะไรกับพี่หรือ แพรมีเรื่องจะถามพี่ยุทธค่ะ เธอไม่ยอมเสียเวลาอ้อมค้อม งั้นก็นั่งก่อนสิ แล้วมีอะไรก็ว่าไป เขาพูดเรื่อยๆ วางท่าเป็นต่อ ทำไมแพรทองจะไม่รู้ เธอกระแทกตัวลงนั่งค่อนข้างแรง พร้อมกับตั้งคำถามว่า พี่ยุทธเอาลูกแมวของแพรไปไว้ที่ไหนไม่ทราบ เอ๊ะ ลูกแมวอะไรหรือ อายุธย้อนถามด้วยสีหน้างุนงง ซึ่งแพรทองรู้ดีว่า นี่คือมารยา เป็นการแสดงละครให้เธอดู ทั้งทั้งที่เขาน่าจะรู้ตัวว่า เธอไม่เคยศรัทธาต่อบทบาทของเขาแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ไม่ว่ามันจะยอดเยี่ยมแนบเนียนสักเพียงใดก็ตาม พี่ยุทธไม่ทราบจริงๆ หรือว่าแกล้งทำเป็นไม่ทราบกันคะ ว่าลูกแมวอะไร หญิงสาวถามเสียงเยาะ ถ้าพี่รู้เรื่องอะไรพี่จะถาม เขาพูดไม่ค่อยเต็มเสียงนัก งั้นแพรก็จะถามพี่ยุทธใหม่ว่า พี่ยุทธเอาลูกแมวสีสวาทที่ไฟนำมาให้แพรเมื่อวันเกิดไปไว้ที่ไหน คราวนี้พี่ยุทธคงเข้าใจคำถามของแพรแจ่มแจ้งแล้ว เธอยิ้มเยาะเมื่อพูดจบ อายุธพยายามบังคับเสียงให้เป็นปกติเมื่อพูดว่า พี่เข้าใจตั้งแต่กลับมาจากทำงาน พี่ยังไม่เห็นลูกแมวของแพร คำปฏิเสธของเขาเป็นเหตุให้แพรทองรู้สึกชิงชัง ขยะแขยงในตัวอายุธราชภักดิ์มากขึ้น ที่เขากล้ากล่าวเท็จกับเธอได้อย่างหน้าตาเฉย เธอยอมรับว่าระหว่างอายุธกับเด็กรับใช้นั้น เธอเชื่อถ้อยคำของเด็กรับใช้มากกว่าอายุธ แม้ว่าฐานะของเขาจะเหนือกว่าเด็กนั่นด้วยประการทั้งปวงก็ตาม พี่ยุทธแน่ใจเหรอคะว่าไม่แลเห็น เลิกคิ้วถามเสียงสูง ผู้สูงวัยกว่าเหลือบตามอง ครั้นพบสายตาที่มองมายังเขา ใบหน้าก็ร้อนวูบวาบ เป็นสีแดงระเรื่อ ทำไม แพรสงสัยอะไร แพรไม่เชื่อหรือ ค่ะ หญิงสาวก้มศีรษะ เน้นเสียงตอบสั้นๆ แพร เด็กบอกว่าวันนี้พี่ยุทธกลับมาบ้านวันกว่าปกติ แล้วก็เอาลูกแมวของแพรไปอุ้ม พี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนรายงานแพร ถามเสียงขุ่นเคือง เดือดดาล คนช่างเก็บมารายงาน แพรทองรู้ดีว่าเขาจะทำอย่างไร เมื่อรู้ตัวคนรายงาน ฉะนั้นเมินเสียเถิดที่เธอจะบอก ใครก็ช่างเถอะค่ะว่าแต่พี่ยุทธเอามันไปไว้ไหน พี่บอกเธอแล้วไงล่ะว่าไม่ไม่รู้เรื่อง อายุธคงปากแข็งไม่ยอมรับแพรทองจึงมองเขาอย่างเคืองๆพร้อมทั้งพูดโพล่งออกไปว่า พี่ยุทธนี่ช่างเป็นคนขลาดเสียจริงๆแพร ใบหน้าของฝ่ายชายเป็นสีเข้ม แพรหมายความว่ายังไง ถามเสียงขุ่น พี่ยุทธไม่ใช่คนโง่นี่คะน่าจะทราบความหมายที่แพรพูด เธอคงพูดเสียงเยาะพร้อมกับแถมท้ายด้วยถ้อยคำที่ทำให้ผู้ฟังแสบชาไปทั้งหน้าและหัวใจว่า คนเราเมื่อกล้าทำก็ควรที่จะกล้าพูด หยุดถากถางพี่เสียทีเถิดแพรทอง เขาโบกมือห้ามพลางพูดต่อไปว่า เอาล่ะเมื่อเธออยากรู้พี่ก็จะบอกก็ได้ แพรกำลังฟังอยู่ค่ะเสียงบอกเย็นชา พี่เอาไอ้ลูกแมวอุบาทนั้นไปปล่อยเมื่อแพรอยากได้พี่จะหามาให้ใหม่ ชายหนุ่มตัดสินใจเปิดเผยความจริง พี่ยุทธ แพรทองเรียกชื่อเขาเกือบจะเป็นเสียงตะโกน ดวงตาเป็นประกายวาววับเมื่อมองดู พี่จะหามาให้แพรใหม่ เขาบอกซ้ำเสียงอ่อน แพรไม่ต้องการ บอกอย่างไร้เยื่อใย แพรอยากรู้ว่าลูกแมวตัวนั้นมันทำอะไรผิดพี่ยุทธถึงได้ทำเช่นนั้น เปล่ามันไม่ได้ทำผิดอะไรแต่เพียงพี่ไม่ต้องการให้แพรรับของสิ่งใดๆจากไอ้ไฟ พี่เกลียดมันไม่ต้องการให้มันมาพัวพันกับแพรได้ยินไหม สิทธิ์ของการจะคบค้าสมาคมกับผู้ใดก็ตามเป็นของแพร เธอเหยียดกายตรงเมื่อพูด พี่รู้ทอดเสียงอ่อนโยนเป็นการเอาใจ แต่ก็อยากจะเตือนให้แพรเลือกคบคน คนอย่างไอ้ไฟซึ่งเคยมีฐานะไม่ต่างอะไรกับขี้ข้าในบ้านของเราพี่ไม่เห็นว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรที่ไปคบค้าสมาคมกับมัน แพรไม่ได้คบคนที่ฐานะหรือว่าความเป็นอยู่แพรคบค้าสมาคมกับใครก็ได้ขอเพียงแต่ให้เขาเป็นคนดีและอย่างไฟน่ะ จะว่าคบแล้วไม่มีประโยชน์ไม่ได้หรอกค่ะ ประโยชน์อะไร ถามเสียงขุ่นเกลียดเสียงยามเยาะของเธอเสียยิ่งนัก พี่ยุทธอยากทราบก็ลองถามพี่รุธดูสิคะ เธอเกี่ยงไม่ยอมตอบและพอพูดจบก็ผุดลุกขึ้นยืนมองดูเขาด้วยสายตาหมางเมิน แต่พี่ต้องการรู้จักเธอมากกว่าพี่รุธ เขาลงเสียงหนักพร้อมทัก ผุดพรวดลุกขึ้นยืนตาม แพรพูดพี่ยุทธอาจจะไม่เชื่อก็ได้ดีไม่ดีจะเข้าใจว่าแพรยกย่องไฟ แพรทองแกล้งให้เขาดูกระหายใคร่รู้จะได้รู้จะได้อยากรู้มากยิ่งขึ้น ทำไมพี่จะไม่เชื่อ อาจจะคิดว่าแพรกูเรื่องเพื่อยกย่องไฟก็ได้ อายุธรู้สึกขุ่นใจขวางหูทุกครั้งที่ได้ยินแพรทองเอ่ยชื่อไฟ ทั้งนี้ก็เพราะเขาอยากจะคิดว่าเสียงนั้นช่างเต็มไปด้วยความนุ่มนวลอ่อนโยนและรื่นหูกว่าชื่อของคนทุกคนที่แพรทองเอ่ยถึง เอาล่ะพี่รับรองว่าจะเชื่อแพรลองบอกมาสิว่าไอ้ไฟมันมีประโยชน์อะไรเสียนักหนา ความจริงไฟก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายหรอกค่ะเขาเพียงแต่ช่วยให้พี่รุธไม่ต้องไปเที่ยวติดต่อกู้หนี้ยืมสินใครต่อใครมาให้พี่ยุทธเท่านั้น แพรหมายความว่ายังไง อายุละล่ำละลักถาม แพรทองไปห่างตานิดหนึ่งและจึงได้ตอบเขาด้วยเสียงชัดเจนว่า แพรหมายความว่าเงินสามหมื่นบาทที่พี่รุธนำมาให้พี่ยุทธไปใช้หนี้เขา เป็นเงินของไฟ แพร อายุธอุทานใบหน้าของเขาแดงแล้วก็ซีดสลับกัน หากพี่ยุทธสงสัยไม่เชื่อแพรก็ไปถามพี่รุธดูก็ได้ค่ะ อ้อแล้วก็โปรดนำลูกแมวมาคืนแพรด้วยจะขอบพระคุณมาก ต่อจากนี้เธอก็เดินตัวตรงผลับไปจากเขาโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาทักท้วงหรือสอบถามอะไรอีก ถ้อยคำของแพรทองทำให้อายุธทั้งเจ็บทั้งอาย ถึงจะไม่ได้ไปถามอัคนิรุธเขาก็รู้ว่าทุกอย่างจะต้องเป็นความจริงดังเช่นแพรทองพูดพร้อมกันนี้เขาก็พุ่งความโกรธไปยังพี่ชายดังนั้นจึงผุนผันไปพบอัคนิรุธทันที จบบทที่เจ็ดสิบเจ็ด